สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของคำว่าโอกาสนะคะพี่น้อง ที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์ลงมา ก่อนอื่นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นในวง แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้รู้นะคะ แต่เห็นบอสโจเพิ่นโพสต์มาว่า โอกาสนะ ไม่ใช่ผักกาดที่จะเดินหาหาในตลาดแล้วเจอประมาณนั้น สิไปย่างหาในตลาดแล้วมันจะเจอมันบ่แม่นเด้บ่แม่นผักกาดประมาณนั้นนะ คำว่าโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ โอกาสก็จะแปลว่า สิ่งที่คุณได้ คุณได้มานั่นแหละคือโอกาส <laughs> เออคันได้มาแล้วก็ต้องรักษาไว้ ถือว่าเป็นเรื่องราวของการได้มีโอกาส อะไรสักอย่าง เออ มันต้องมีนัยยะนะพี่น้อง ตรงนี้แอดเพ็ญว่าคำว่าโอกาสของบอสโจ เหมือนดังเช่นไปเรียน เจ โอ เออไปเรียน Jo ทู เนาะ เจ โอ วัน Jo ทู ที่เพิ่นสอนน่ะ เพิ่นสิใช้คำว่าโอกาสก็เหมือนไอติม ถ้าคุณไม่กินมันก็จะละลายเพิ่นว่าพี่น้อง เออ ถ้าบ่กินก็ละลายถิ้มอีหลีหั้นแหล้วคันบ่คันเอาออกมาจากตู้แล้วหั้นแม่นบ่ล่ะพี่น้องเช่นเช่นเดียวกันกับคำว่าโอกาสนะ ไม่ใช่ผักกาดนะ ที่จะเดินหาในตลาดได้ ถ้าเกี่ยวกับวงนะคะพี่น้อง คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของอ่างานของศิลปินที่ได้งานแล้ว เออ แต่อาจจะนะคะพี่น้อง อาจจะมีผู้ที่บ่ยอมรับโอกาสนี้หรือจั่งใดเออ ประมาณนั้น มันไปประกอบกันเด้พี่น้องบาดนี้กับครูไก่เพิ่นโพสต์มาว่าจั่งซี้ครูไก่ก็คือผู้ที่มาแทนครูเอซึ่งดูแลเรื่องราวของแดนเซอร์ศิลปิน ทุกสิ่งแนวจะรวมอยู่ในสัดส่วนของการดูแลของครูเอนะคะพี่น้องขออนุญาตเว้าถึง ตอนนี้เพิ่นก็คือให้ครูไก่ดูแลแทนเบิด ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่นก็เฮ็ดงานร่วมกันนั่นล่ะนะคะครูไก่เพิ่นมาโพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้อง มีโอกาสแต่ไม่รับโอกาส เออ ทั้งที่หลาย ๆ คนยังรอโอกาส อยากฝากไว้ให้คิด คิดนะ คิดคิดนะ เออ ประมาณนั้นพี่น้อง เออ แนวใดเนาะบัดแสดงว่ามีโอกาสแล้วบ่รับ ให้งานแล้วบ่เอา หรือบ่อยู่แล้ว เออ มันจะต้องมีนัยยะเด้ มันต้องมีต่อเนื่องออกไปอีก มื้อหน้าก็สิได้มาเว้าสู่กันฟังอีกเด้ เออ ก็สิค่อยซอกไปเลยแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เออแต่จริงๆมันก็แม่นเรื่องจริงเด้นี่ ถ้ามีโอกาสแล้วบ่เอา หรือว่าออกไปแล้ว อืม มีส่วนนะคะพี่น้อง จริงๆก็เห็นหลายคนนะ ในเรื่องราวของศิลปินเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วก็ ตอนอยากมาก็อยากมาอยากมา ตอนอยากเข้ามาก็อยากเข้า อยากได้ เออ เอางานให้ก็เพิ่นบ่เอา หรือว่าเฮ็ดบ่ได้ หรือจั่งใด เนาะนี่แม่นบ่ให้คิดเด้อเนาะ เออ ซี้แหล้ว เปยมานิดๆส่ำกันเดะนี่กับกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่บอสโจเลากำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ แล้วเลาก็มาแง้มเอาโซยกลิ่นให้หมู่ดมหน่อยหนึ่งนี่นะ มาเปิดฝาหม้อนิดๆนี่เฮ็ดให้เกิดความอยาก อยากรู้อยากเห็นว่าอิหยังอยู่ในหม้อนั่น เออ โอ๊ยเนาะ มีหลักมีการแท้น้อเนาะ หลักการ หลักการขายตรงบ่ต่างกันเด้พี่น้องซ่อมอยู่นี่ เออ เออ เอาบัดนี้ยังมีอีกโพสต์หนึ่งเออบัดนี้ครูไก่โพสต์ก่อนหน้านั้นอีกหน่อยหนึ่งนะคะ พี่น้องว่า เชื่อเสมอว่าทุกอย่างมันมีวันและเวลาของมันเสมอ พระจันทร์ก็ไม่ได้เต็มดวงทุกวัน เออ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะเห็นบ่อันนี้คือเพิ่นบอกนี่พี่น้อง เพิ่นครูไก่เพิ่นอาจจะกำลังบอกว่าให้อดทน ถึงวันที่จะเป็นวันของเจ้าของ เออ มันเป็นโอกาสแล้ว มีโอกาสแล้ว เออ ฟ้าวคว้าเอา อดเอา สู้ทนเอา รอวันเวลาที่เป็นของเจ้าของ สร้างตัวตนนั่นเด้พี่น้อง เออ ห่าลางคนก็สร้างตัวตน นี่คือจั่งยกตัวอย่างเอาใกล้ตัวที่สุดก็คือน้องป๋อมแปม เออ น้องป๋อมแปมนี่ เข้าหาพ่อกานต์ชัย เข้าหาอีหลาน้อย เห็นบ่คะ เข้าหาอีหลาน้อย เข้าหาพ่อกานต์ชัย เปิดตัวตนของเจ้าของเป็นไผจั่งใด เฮ็ดให้ผู้คนอยากติดตาม สุดท้ายน้องก็อยู่ได้ แม้จะบ่ทันได้เป็นวันของน้องร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็คือถือว่ายืนหยัดอยู่ได้ มีงาน มีเงิน นะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ตามมา ที่บอสโจเพิ่นเว้าถึงโอกาสนี่สำคัญนะคะพี่น้อง และที่สำคัญก็คือโอกาสเมื่อได้รับแล้ว ก็เอาก็รับเอาแล้วก็พัฒนาเจ้าของ รอ วันเวลาที่เป็นของเจ้าของอย่างที่เว้าถึง นะคะ อย่างเช่นครูไก่เพิ่นเว้ามาเนี่ย เพิ่นเชื่อเสมอว่าทุกอย่างมันมีวันเวลาของมันเองอยู่แล้ว บ่ได้ต่างกันเลยพี่น้อง และตอนนี้ก็ เห็นบอสเพิ่นก็แชร์มาเนาะเรื่องราวของน้องโซเฟีย อ่าน้องโซเฟียก็เป็นผู้หนึ่งนี่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เพิ่นรับไว้แล้ว แล้วน้องก็พัฒนาเจ้าของได้เห็นการพัฒนาของน้องแบบ ถือว่าเร็วมากนะพี่น้องตอนนี้บอกว่าสุดยอด ที่เพิ่นแชร์มาบอกว่าน้องร้องผู้เดียวน่ะเป็นสิบกว่าเพลง เพราะว่าลืมพักเบรกพะนะว่าพี่น้องเห็นว่า แล้วตรงนั้นน้องก็เฮ็ดได้โดย โดยบ่มี วิตกกังวลใดๆทำไปได้เรื่อยๆจนฮอดสิบกว่าเพลงน่ะคิดเบิ่ง บ่ได้ต่างกันเลยเด้กับพี่อุ๋งอิ๋ง พี่อุ๋งอิ๋งก็คือไอดอล ของน้องโซเฟีย เห็นว่า นี่คือสิ่งที่น้องโซเฟียกำลังเฮ็ดเห็นแล้ว ว่านั่นคือน้องพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆ เมื่อถึงวันของน้อง น้องก็พร้อมที่จะ รับน้องก็พร้อมที่จะก้าวเดินว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวงหมอลำ นะ อยู่ทางนอกก็สิบ่ได้ต่างกันดอกพี่น้องคำว่าโอกาสเนาะเอาตามนั้นนะคะพี่น้องโอกาสนะไม่ใช่ผักกาดที่จะเดินหาได้ในตลาดเพิ่นว่านะคะพี่น้องขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมกันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกระดิ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พร้อมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ